เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที คุณสุมนา กิตติประภัสร์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ พร้อมคณะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค็อกนิกไทย มีพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีต รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พันตำรวจโทหญิงเจือทิพย์ปาทอง ประธานแม่บ้านกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง และพันตำรวจเอกสิปนันท์สอนคุณแก้ว ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสาม ให้การต้อนรับ พันตำรวจตรีกำจัดผาใต้ ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ได้บอกถึงประวัติความเป็นมาของโรงเรียนค็อกนิกไทย
ท่านพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีตรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ ค่ะท่านต่อไปท่านพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปาทองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองค่ะ พันตำรวจเอกสิปนันท์สอนคุณแก้วผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสามค่ะ ค่ะท่านต่อไปท่านพันตำรวจตรีกำจัดผาใต้ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค็อกนิสไทยค่ะ
I had the pleasure to let you all know about our school. Our school has.
ในนามของคณะครูนักเรียนนะครับได้มีโอกาสตามที่พระองค์ท่านได้ นะครับมีพระราชดำริให้กับโรงเรียนให้กับตชดครับดำเนินการครับผลรายงานโครงการด้านดำริและผลงานดีเด่นเพื่อคนทราบดังนี้นะครับนะครับตั้งอยู่ที่หมู่เก้าบ้านโคกศรีธาตุตำบลแม่นาท่มอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับสิบห้าคนรวมทั้งสิ้นยี่สิบคนนะครับ จากเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่หกนะครับมีนักเรียนทั้งสิ้นสองร้อยสี่สิบห้าคนนะครับผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารระยะที่ห้านะครับก็จะมีทั้งหมดแปดเป้าหมายหลักนะครับแล้วก็แปดโครงการดำรินะครับสำหรับโครงการเกษตรมื้อกลางวันนะครับก็สามารถผลิตนะครับอาหารนะครับประเภทเนื้อสัตว์ผลไม้แห้งผักผลไม้นะครับได้เพียงพอกับจำนวนความต้องการเด็กนักเรียนนะครับก็มีเกณฑ์อยู่ครับเช่นเนื้อสัตว์
คณะครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเชิญคุณสุมนา
ห้องเรียน ของชั้นป
กิตติประภัสร์ เยี่ยมชมห้องเรียนอาคารศูนย์การเรียนรู้
แล้วก็ปสองปสามแล้วก็ ห้องคอมพิวเตอร์
อาคารอเนกประสงค์ใช้ในการประกอบอาหารหรือใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน
ถัดไปนะคะก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่เราใช้ในการประกอบอาหารนะคะให้เด็กรับประทานอาหารและก็ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนค่ะอันนี้ก็จะเป็นผู้ปกครองของลูกๆนักเรียนนะคะ ส่วนเสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะก็คือวงดนตรีนะคะวงรางของโรงเรียนนะคะชื่อวงลูกหินศิลป์อีสานนะคะ นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เรายกมาก็คือได้รับพระราชทานนะคะ ทุนทรัพย์จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะท่านพระราชทานให้นะคะค่ะส่วน
ได้มอบทุนการศึกษาให้บุตรของข้าราชการตำรวจภูธรสกลนครที่มีปัญหาสุขภาพจำนวน สาม ราย เยี่ยมชมการแสดงโปงลาง
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค็อกนิสไทยค่ะ
การแสดงเต้นประกอบเพลงของเด็กอนุบาล พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่แสดงกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค็อกนิสไทย
คุณแม่สุมนากิติประภัสนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนนะครับวงลูกหญิงศรีสารแล้วก็ ท่านอุปนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจด้วยนะครับ
คุณสุมนา กิตติประภัสร์ ได้กล่าวโอวาท และมอบทุนให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อใช้ในสาธารณประโยชน์ต่อไป
ในท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติต้อนรับด้วยความอบอุ่น จำนวนสี่ทุนต่อนะคะค่ะ คนแรกนะคะ
ตำรวจเอกทิปนันท์สอนคงแก้วผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ต่อไปนะคะท่านพันตำรวจตรีกำจัดผาใต้ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค็อกนิสไทยขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ ค่ะ
มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่คุณแม่สุมนากิติประภัสร์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจพร้อมคณะได้มีความเมตตาเลี้ยงอาหารกลางวันประกอบด้วยก๋วยเตี๋ยวไอศกรีมและขนมโดนัทให้กับพวกหนูในวันนี้หวังว่าในโอกาสต่อไปคุณแม่พร้อมคณะคงจะกลับมาให้ความเมตตากับพวกหนูอีกครั้งนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหวันนี้
ท่านไม่ได้มาแบบมาเยี่ยมเฉยๆนะคะมาด้วยความเมตตานอกจากจะนำเงินมาสนับสนุนนะคะสิ่งของต่างๆให้กับโรงเรียนนะคะว่านะคะท่านอุปนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะและก็บรรดาครูนะคะแม่บ้านตำรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะคะ
มาด้วยความเมตตามาด้วยความ ก๋วยเตี๋ยวมันร้อนนะลูกนะมันร้อนนะลูกระวังมันหกนะครับ
กิจกรรม ของโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินกิจกรรมทางด้านเกษตรนะคะพืชผักนะคะการปลูกผักการเลี้ยงสัตว์นะคะที่เรานะคะได้นำผลผลิตที่ได้นะคะผู้ปกครองมองไปแล้วเห็นยืนลูกก็ยิ้ม เหมือนเป็นวันที่รอคอยเลย
เนอะ ตอนนี้จำลองวันเด็ก
จำลองวันเด็กย่อม